ฮัลโหลแม่เมื่อไหร่จะกลับบ้านยังอนะแม่ต้องอยู่ทำรายงานก่อนอะเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะออกไปแล้วออกไปไหนน่าจะไปที่ที่แบบเก่าๆโบราณโบราณน,นะแม่ปลอดภัยหรือเปล่าก็กลัวนิดนึงนะแต่ว่าก็ต้องไปอะไปหาข้อมูลสักแบบนิดนึงอะไรเงี้ยระวังตัวด้วยนะดูแลตัวเองเยอะๆรีบทำงานได้เสร็จแล้วก็กลับบ้านอืออืม,อม แม่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะบ้านเมืองเรารุงเรืองพร้อมอยู่มูลเล่าพวกเราล้วนพองเผาสิวิไล เพราะฉน,นั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยด้านดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาดเขาก่อนนี้มีแค่แดนนับว่ากว้างใหญ่ได้ ความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทยบ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนนน ทิ้งไทยเรือพรมไว้ได้แสนจจอยากแข็นอยากแค็งเคยกู้แดนไว้อย่างบากบันกองนั้นเคยแตกสารสั้นเส้นแม้กระนั้นยังรวมใจช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ and some so mm -hmm. แผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ชาตไทยนั้นเคยใหญ่ในบรุรพาทุกทุกเจ้าเราดูทงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกทาวานสดใสบัดนี้ไทยเจริญวิสุทธ พี่น้องจงเสาะสงชาไทยรักาไว้มันคงถ้าทงตรรงให้เน้นไกลชาเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาไทยบ้านเกิดมือน้องชาเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาไทยบ้านเกิด